สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Toshiba Leading Innovation Tomahawk มีสต็อกส่งฟรีเปลี่ยนได้
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV กับผมนายไอซ์และช่วงของการแกะกล่องการ์ดจอนะครับ หลังจากที่รอคอยกันมานานแสนนานนะครับ วันนี้เราก็ได้รับมาแล้วกับเจ้านี่เลยครับ ASUS MATRIX HD เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ Platinum นะครับ การ์ดจอในรุ่น Big Bum ตัวแรงสุดจากทาง AMD นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวการ์ดครับ เรามาว่ากันถึง bundle สุดเจ๋งกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกครับเป็นในส่วนของ Driver Software นะครับ แล้วก็ Utility ต่างๆนะครับ คู่มือในการติดตั้งการ์ดครับ สายแปลงไฟนะครับจาก พี ซี ไอ Express หก pin เป็น แปด pin หนึ่ง หัว นี่ครับ bridge Crossfire จำนวน หนึ่ง เส้น อะแดปเตอร์แปลงจาก ดี วี ไอ เป็น D-Sub หรือว่า สิบห้า pin นั่นเอง หนึ่ง หัวครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นสาย วี จี เอ Hot Wire นะครับ เสียบจากตัวการ์ดไปลงที่เมนบอร์ดนะครับ เพื่อทำการปรับค่าไฟ core mem แล้วก็ พี แอล แอล ได้เลยนะครับ ส่วนบอร์ดที่รองรับก็คือ Rampage สี่ Extreme แล้วก็ Maximus ห้า Extreme นะครับ วี อาร์ เอ็ม Heatsink นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับเมื่อเราทำการถอด Heatsink ออกเพื่อทำการเล่น แอล เอ็น ทู หรือว่าไนโตรเจนเหลวนั่นเองนะครับ ให้มาพร้อมกับสกรู สี่ ตัวเอาไว้ยึดนะครับ ของแถมที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเป็นนี่ครับ แผ่นรองเมาส์จาก Steel Series นะครับ มีโลโก้ ASUS ด้วยนะครับ ตรงกลางเนี่ยสกรีนตัวเกม Diablo ไว้เลยนะครับ และสุดท้ายก็คือตัวนี้ครับ เป็นโลโก้ ROG หรือว่า Republic of Gamer นะครับ เป็นเนื้องานอลูมิเนียมครับ พื้นสีดำโลโก้สีแดงบรอนซ์นะครับ เจ๋งมากๆเลย ข้างหลังเป็นสติกเกอร์นะครับ เอาไว้แปะกับตัวเคส หรือว่าจะเอาไปแปะกับอะไรก็ได้นะครับ หลังจากที่เรารอคอยกันมานานนะครับ ซึ่งการ์ดตัวนี้อาจจะได้เห็นแวบๆผ่านตาในเทปเมื่อสักช่วงงาน Computex นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่า ด้านหน้าของตัวการ์ดครับ พัดลมขนาด สิบ เซนติเมตรจำนวน สอง ตัวด้วยกัน เป่าลงไปที่ฟิล์มระบายความร้อนนะครับ ฝาครอบพลาสติกตรงนี้ครับ เป็นสีดำ มีโลโก้ ROG สีแดงตรงนี้ด้วยนะครับ มีลายเส้นครับ ตัดยาวไปถึงท้ายการ์ดเลย ตัวฝาครอบเนี่ยดูแล้วออกจะเป็นเหมือนยานอวกาศสักนิดนึงนะครับ มองผ่านตัวพัดลมเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวฟินระบายความร้อนเนี่ย เป็นแนวตัดกับตัวการ์ดนะครับ มี heat pipe จำนวน ห้า เส้นด้วยกัน มาทางนี้ สอง เส้น แล้วก็มาทางนี้อีก สาม เส้นนะครับ ด้านข้างตรงนี้เนี่ย มองเห็นกันชัดๆเลยว่าเราต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งทั้งหมดถึง สาม สล็อตด้วยกันนะครับ โลโก้ตรงนี้ ASUS นะครับเป็นสีบรอนซ์ ตรงนี้เนี่ย โลโก้ MATRIX ตรงนี้เนี่ย ด้านในเวลาเราทำการติดตั้งเราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีไฟแสดงสถานะเป็นสี ห้า สีด้วยกันนะครับ ห้า สีตรงเนี้ยมีด้วยกัน ห้า โหมดนะครับ เริ่มตั้งแต่เบาสุดยันแรงสุดเลยนะครับ interface ทำการ Crossfire ครับ ทำการเชื่อมต่อ Crossfire ได้เป็น Crossfire X ได้นะครับ สวิตช์ตรงนี้ครับ สามารถสลับ BIOS ได้ถึง สอง ตัวด้วยกัน นะครับ และท้ายสุดของตัวการ์ด ยังคงจำเป็นที่จะต้องใช้ พี ซี ไอ Express แปด pin ถึง สอง หัวด้วยกันนะครับ เหมือนกับตัวที่ ASUS เคยทำออกมาก็คือ HD เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ DirectCU ทู Top นั่นเองนะครับ เเรามาดูในส่วนสำคัญของตัวการ์ดอีกจุดหนึ่งครับ เป็นในส่วนของด้านท้ายการ์ดนั่นเองนะครับ ปุ่มแรกเลยครับ สีแดงๆตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของปุ่มแฟน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเมื่อเราขอเขาเป็นแฟนแล้ว เขาก็ตอบตกลงมานะครับ ว่าเราเป็นแฟนกันนะครับ ไม่ใช่ครับ เมื่อเรากดปุ่มลงไปปุ๊บ แน่เห็นไหมครับ พัดลมตรงนี้จะทำการหมุนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างครับเล็กน้อย แต่ก็คงไม่มากเกินไปนะครับสำหรับขาโหดนะครับ ถัดมาครับ เป็นในส่วนของปุ่มที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ลบตรงนี้ติดกัน นะครับ บวกลบตรงนี้เราสามารถทำการเพิ่มแล้วก็ลดไฟให้กับตัวการ์ดได้นะครับ ด้านล่างครับ จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ แดงเหลืองเขียวนะครับ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่เรากดบวกลบตรงนี้นะครับ สามารถทำการกดได้เลยในระหว่างที่เราทำการเล่นเกมหรือว่า benchmark นะครับ เพื่อเพิ่มความเสถียรให้กับตัวการ์ดนั่นเองครับ สุดท้ายครับกับปุ่มตรงนี้ในส่วนของ Safe Mode ครับ Safe Mode เนี่ยคือปุ่มที่เอาไว้กดเมื่อเราต้องการกลับคืนสู่ค่าที่มีสภาวะปกติหรือว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ กดปุ๊บ สามารถกลับมาที่ค่า Safe Mode ได้เลยนะครับ สามารถกดได้ในขณะที่เราใช้งานตัวการ์ดได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยน่าสนใจทีเดียวนะครับ เป็นปลั๊ก Fan Control ครับ เป็นปลั๊กแบบ Full Pin หรือว่า หก pin นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ สามารถทำการวัดรอบพัดลมได้นะครับ แล้วก็ปรับรอบพัดลมหรือว่าความเร็วรอบพัดลมเนี่ยสามารถปรับได้เลยนะครับ อ่า สุดท้ายแล้วครับ กับด้านหลังของตัวการ์ดนะครับ ค่อยๆวางกันนิดนึงครับ น้ำหนักการ์ดค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านหลังของตัวการ์ดนะครับ มีแผ่นอลูมิเนียมสีดำนะครับ ปิดเอาไว้เกือบทั่วทั้งตัวการ์ด มีการเว้าเพื่อหลบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาสักนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีการเจาะรูเป็นหกเหลี่ยมเล็กๆเอาไว้หลายรูนะครับ เพื่อลดการสะสมความร้อนนั่นเองนะครับ โลโก้ ASUS สีเทานะครับ MATRIX HD เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ชัดเจนเลยตัวเบิ่มเลยนะครับ ตรงนี้ครับ โลโก้ iROG หรือว่า IROG สำหรับ controller ไฟเลี้ยงก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายครับกับด้านหลังของตัวการ์ดที่มีในส่วนนี้ให้เราเห็นก็คือ เป็นส่วนของ วี จี เอ Hotwire นะครับ นี่ครับคือปลั๊กนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของจุดวัดไฟหรือว่าจุดโหมไฟนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามีสาย วี จี เอ Hotwire มาให้นะครับ แล้วก็เสียบสายตรงนี้ลงไปนะครับ ลากไปที่เมนบอร์ดสามารถปรับค่าไฟเลี้ยงได้เลยนะครับ ด้านบนนี้หนึ่งปลั๊กตรงนี้เป็นส่วนของ V-Core นะครับ และด้านล่างครับอีกสองปลั๊กครับ เป็นในส่วนของ V-Mem นะครับ แล้วก็ วี พี แอล แอล นะครับ จุดสุดท้ายของการ์ดตัวนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อออกสู่ display นะครับ หรือว่า Back I O Panel นั่นเอง ด้านบนครับ เป็นในส่วนของพอร์ต ดี วี ไอ จำนวน สอง พอร์ตด้วยกันนะครับ สามารถใช้อะแดปเตอร์แปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ส่วนของด้านล่างครับ มาเป็นตับเลยครับ ดี พี หรือว่า Display Port จำนวน สี่ พอร์ตด้วยกันนะครับ สามารถแปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เช่นกันนะครับ รวมแล้วเนี่ยเราสามารถทำการต่อ Eyefinity ถึง หก จอได้เลยนะครับ แบบที่เราต่ออยู่ที่ฉากด้านหลังของเรานั่นเองนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องหรือว่ารูสำหรับระบายความร้อนออกมาจากตัวการ์ดนะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมๆนะครับ ถือว่าสุดๆครับกับการ์ด ASUS MATRIX HD เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ Platinum ตัวนี้นะครับ ของที่ให้มาค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ลูกเล่นเพียบนะครับ แล้วผมก็จะขอพูดในส่วนของ Core Mem นิดนึงนะครับ ความเร็วของตัว Core เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ Core Boost อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ Memory Speed ครับ แรงสุดๆจากโรงงานเลย หกพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ เรียกได้ว่าแทบไม่ต้องทำการ Overclock เลย มาถึงจับใส่ สเปคพร้อม System พร้อม เล่นได้เลยเต็มที่ ปรับนู่นปรับนี่ได้นะครับ พี ซี บี ก็ไม่ใช่ พี ซี ดี Reference นะครับ เป็น พี ซี บี ของทาง ASUS เอง แล้วก็เป็น พี ซี บี เฉพาะในรุ่น MATRIX ตัวนี้ด้วยนะครับ กับค่าตัวที่ค่อนข้างสุดโต่งแล้วเนี่ย ถือว่าโอเคครับ กับการ์ด MATRIX นะครับ เพราะว่า MATRIX ปกติที่ออกมาแล้วเนี่ย ค่าตัวของการ์ด MATRIX เนี่ยจะสูงกว่าท้องตลาดเขาอยู่แล้วนะครับ ผมและทีมงาน Overclock Zone ต้องขอบคุณทาง ASUS Tech ครับ ที่ได้ส่งการ์ด ASUS MATRIX HD เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ Platinum มาให้กับเราในวันนี้สำหรับผลทดสอบหรือว่าการ test ต่างๆเนี่ยรีวิวหน้าเว็บก็จะขึ้นพร้อมๆกันนะครับ ติดตามได้นะครับ วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่เทปถัดไป สวัสดีครับ